สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy มีเมนูหมูทอดชาววังมาฝากเพื่อนๆกันนะครับเป็นการนำหมูทอดนะครับที่เราหมักจนนุ่มแล้วมาทอดให้หอมแล้วก็กรอบนะครับแล้วก็ไปคลุกกับซอสที่มีรสชาติหวานๆเค็มๆนะครับเวลาคลุกออกมาแล้วเนี่ยเนื้อหมูเนี่ยจะมีความฉ่ำมากๆเลยนะครับทานกับข้าวเหนียวร้อนๆน้ำพริกตาแดงแจ่วบองแจ่วปลาร้าแบบนี้ก็ได้นะครับเข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะครับแล้วที่สำคัญเราทำครั้งหนึ่งเนี่ยทานได้ทั้งครอบครัวแล้วสามารถเก็บไว้ทานได้หลายวันด้วยนะครับเวลาเราจะทานเราก็แค่เอามาอุ่นในไมโครเวฟเราก็สามารถเอามาทานได้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถทำใส่กล่องไปขายเป็นเซตแบบนี้ก็ได้นะครับมีหมูทอดข้าวเหนียวแล้วก็น้ำพริกนะครับรับรองว่าขายดีแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับอย่างแรกเป็นเนื้อหมูสันนอกแปดร้อยกรัมครับ รากผักชีสี่ราก กระเทียมไทยหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยป่นหนึ่งช้อนชา ลูกผักชีหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชา ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ ผง baking soda ช่วยหมักให้หมูนุ่มนะครับหนึ่งช้อนชา น้ำมันพืชสามช้อนโต๊ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์สามช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าสามช้อนโต๊ะครับ ต่อไปในส่วนของน้ำซอสนะครับมีซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนชา น้ำตาลปี๊บสองช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมเนื้อหมูกันก่อนนะครับวันนี้เราใช้หมูสันนอกนะครับประมาณแปดร้อยกรัมเพื่อนๆจะใช้หมูส่วนอื่นก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆใช้สันคอก็จะมีมันแทรกเยอะหน่อยนะครับถ้าใครชอบที่มันมีมันๆนะครับแต่วันนี้เราใช้สันนอกเพราะว่าอยากได้เนื้อที่มันไม่มีมันแทรกนะครับ อย่างแรกเรามาหั่นเป็นแผ่นก่อนนะครับจากนั้นเราก็มาแล่ให้มันเป็นเป็นแท่งแบบนี้นะครับชิ้นหนึ่งก็กะเอาความหนาประมาณสักหนึ่งเซนถึงหนึ่งเซนครึ่งประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้หมูที่เป็นเส้นแบบนี้นะครับทำไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะครับขั้นตอนต่อไปเรามาโขลกรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยครับ โขลกส่วนผสมทุกอย่างให้ละเอียดเลยนะครับ ตัวนี้จะทำให้มันเพิ่มความหอมให้กับหมูของเราด้วยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ลูกผักชีลงไปด้วยนะครับลูกผักชีเราก็โขลกพอหยาบนะครับไม่ต้องถึงกับละเอียดนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราพักแล้วก็เอาไปใส่ในหมูได้เลยนะครับขั้นตอนต่อไปเรานำหมูที่เราหั่นเป็นเป็นแท่งแล้วนะครับมาใส่ในอ่างผสมตามด้วยรากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้วก็ลูกผักชีครับจากนั้นใส่ผงปรุงรสครับ ตามด้วยเกลือ น้ำมันพืช น้ำเปล่า จากนั้นเราก็ขยำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ สูตรนี้เราจะหมักไม่นานนะครับ หมักแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องหมักไปถึง สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องขยำหมูให้ส่วนผสมเนี่ยมันแทรกซึมเข้ากับเนื้อหมูนะครับ วิธีการช่วยขยำหมูเนี่ยจะช่วยลดระยะเวลาในการหมักของเราลงไปได้เยอะเลยนะครับ ต่อไปเราใส่เบกกิ้งโซดาครับ ตัวเบกกิ้งโซดาก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งจะทำที่จะช่วยให้หมูของเราเนี่ยมันนุ่มขึ้นด้วยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ครับ ใส่ประมาณ สาม ช้อนโต๊ะนะครับ แต่เราค่อยๆทยอยใส่นะครับ ไม่ใส่ทีเดียวเดี๋ยวมันจะไม่ทั่วนะครับ ใส่ไปแล้วก็คลุกเคล้าขยำไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเรานวดเนี่ยเรา เราใช้มือกดแรงๆได้นะครับ นี่นะครับ นวดไปด้วยแล้วก็ใส่ไปด้วยนะครับ แป้งตัวนี้ก็จะช่วยให้หมูเนี่ยมันไม่ติดกันเวลาที่เราทอดนะครับ แล้วก็มีความกรอบเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ จากนั้นเราหมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงในตู้เย็นนะครับ พอครบครึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็นำหมูมาเตรียมทอดได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราใส่น้ำมันเยอะสักนิดหนึ่งนะครับ เวลาทอดหมูก็จะเป็นชิ้นสวยแล้วก็ไม่ติดกันด้วยนะครับ เราตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ พอน้ำมันร้อนแล้วเราเบาเป็นไฟกลางนะครับ จากนั้นเรานำหมูลงไปทอดได้เลยครับ ทอดไปทอดไฟกลางๆไปเรื่อยๆนะครับ จนหมูเหลืองกรอบเลยนะครับ อยู่ที่เพื่อนๆว่าชอบกรอบมากกรอบน้อยนะครับ วันนี้เราจะทอดแบบว่ากรอบพอดีพอดีนะครับ ไม่ต้องถึงกับกรอบมาก เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปคลุกกับน้ำซอสอีกนะครับ นี่นะครับ ให้มันมีส่วนขอบๆเป็นสีน้ำตาลประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ จากนั้นเราก็พักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราไปทำน้ำซอสกันเลยครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับ เราใช้ไฟอ่อนๆนะครับ เคี่ยวน้ำตาลปี๊บให้ละลายก่อนนะครับ พอน้ำตาลปี๊บเริ่มละลายนะครับ เราใส่ซีอิ๊วดำลงไปครับ ซีอิ๊วดำนี่ก็เพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มสีสันให้มันดูเข้มขึ้นด้วยนะครับ จากนั้นก็ใส่ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะครับ ตัวซอสหอยนางรมนะครับ จะทำให้น้ำซอสเรามันกลมกล่อมขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้ละลายนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำซอสเดือดนะครับ มันก็จะมีความหนืดขึ้นประมาณนี้นะครับ เราก็นำหมูที่เราทอดไว้แล้วใส่ลงไปคลุกเคล้าได้เลยครับ เราคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับ จนน้ำซอสเนี่ยมัน มันคลุกเคล้าจนทั่วตัวหมูนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันใช้ได้ครับ นี่นะครับ พอซอสมันเคลือบแล้วมันก็แห้งลงไปนะครับ เราก็ปิดไฟเตรียมเสิร์ฟได้เลยครับ มันก็จะเยิ้มๆฉ่ำๆแบบนี้นะครับ ตัวซอสด้านนอกก็จะมีรสชาติหวานๆเค็มๆนะครับ ตัวหมูด้านในก็จะมีความนุ่มชุ่มฉ่ำนะครับ แล้วก็มีความหอมของรากผักชีกระเทียมพริกไทย แล้วก็ลูกผักชีที่เราโขลกใส่ลงไปด้วยนะครับ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ อร่อยเข้ากันมากเลยนะครับ หรือว่าใครอยากได้เผ็ดๆนะครับ เพิ่มน้ำพริกตาแดง น้ำพริกแจ่วบองเข้าไปนะครับ โหเข้ากันอร่อยสุดๆไปเลยครับ เพื่อนๆทำขายเป็นเซตแบบนี้ก็ได้นะครับ มีหมูทอด มีข้าวเหนียว แล้วก็มีน้ำพริกนะครับ รับรองว่าครบแน่นอนนะครับ อ้ออย่าลืมด้วยนะครับ ใส่ผักสด ผักแอมลงไปด้วยอีกนะครับ ขายเป็นเซต สี่สิบบาท ห้าสิบบาท นี่ขายได้แน่นอนนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ